ถ้าอยากจะหายจากโรคภัยไม่อยากจะลาลับโลกไป ใช้ยาอย่างไรให้ปลอดภัยเราขอบอกมาดูยาหมอบอกยาหมอบอก
หลังๆที่เรื่องการร้อยไหมมาเป็นที่นิยมกันมากขึ้นนั่นเป็นเพราะว่ามันมีการโปรโมทการใช้ไหมละลายมาใช้ในการยกขึ้นมาแทน
ค่ะ อ่า
ยังไงครับมันเป็นยังไงครับ
คือไหมละลายเนี่ยก็คือ ปกติเนี่ยไหมจะมีสองแบบแบบหนึ่งเนี่ยละลายได้กับแบบหนึ่งเนี่ยคือมันเป็นไหมที่อยู่ถาวรแบบไม่ละลายไหมที่ละลายได้ก็จะเอาไว้เย็บอย่างเช่นอวัยวะภายในหรือเย็บผิวหนังชั้นลึกชนิดที่เราอยากจะให้มันละลาย
เหมือน ค่ะเหมือนเวลาเราเป็นแผลแล้วไปเย็บแล้วหมอบอกไม่ต้องกลับมาเดี๋ยวละลายกลับมาตัดไหมถ้าตัดไหมคือไม่ละลายอย่างนั้นเหรอคะอ่า
อ่า ใช่อย่างเงี้ย ใช่ถูกค่ะถ้าต้องตัดไหมแสดงว่าพวกนี้เป็นไหมที่ไม่ละลาย
ค่ะ
คราวนี้ไหมที่ละลายได้เนี่ยก็เป็นไหมที่จริงๆเราใช้ในวงการแพทย์อยู่แล้วส่วนใหญ่ใช้ในเรื่องของการเย็บแผล
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยหลังๆภายในระยะเวลาประมาณห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีคนที่แทนที่จะเอาไหมแบบเป็นเส้นยาวๆแล้วมาเย็บเป็นเหมือนเย็บแผลอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาทำให้มันเป็นเส้นสั้นๆประมาณสัก สองถึงห้า เซนเสร็จแล้วร้อยเข้าไปใต้ผิวหนัง
อ๋อ
ไหมก็จะเป็นเส้นสั้นๆลักษณะแบบอย่างเงี้ยอันนี้คือยาวประมาณสี่เซนมีหลายแบบ
อ๋อนี่ขยายนะคะ
นี่ขยายนี่คือสี่เซนใช่
นี่คือหนึ่งเซนอ่าสี่เซน
ก็จะร้อยเข้าไปบริเวณที่อยู่ใต้ผิวหนัง ไหมกลุ่มพวกนี้มันจะมีชนิดทั้งแบบที่มีเงี้ยงกับไม่มีเงี้ยง
อืม
ลองนึกถึงเส้นไนลอนเล็กๆเนี่ยอยู่ใต้ผิวมันก็สลิปไปเลื่อนไปเลื่อนมาได้
ค่ะ
อ่าฮะ
ให้เขาเกาะ
แต่ถ้ามันมีเงี้ยงอยู่มันก็จะเกาะ
อ๋อ
ยึดอยู่ได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตามทฤษฎี
อืม
แต่คราวนี้เนี่ยการร้อยลักษณะแบบนั้นเนี่ยมันจะร้อยไม่เหมือนกับเทคนิคอันเดิมคือเพราะว่ามันเป็นเส้นเล็กๆสองถึงสี่
อืม ค่ะ
เซนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาจะร้อยจริงๆก็จะใช้ เทคนิค
คุณผู้ชมชมไปพร้อมกันนะครับ
แบบ อย่างนี้ค่ะสมมุติว่าก็จะดูว่าสมมุติเป็นร้อยเป็นเส้นที่ดึงขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีจากด้านล่าง
ค่ะ โอ้เป็นตารางเหรอคะ
เป็นตารางย้อนสอนเป็นแนว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันจะเป็นไหมเส้นแบบประมาณ สองถึงสี่ เซนเพราะฉะนั้นมันก็จะวางอยู่เป็นแนวตามเนี้ยแต่เวลาร้อยเนี่ยมันจะไม่ได้ร้อยแค่ประมาณสักเส้นสองเส้นแบบที่เราร้อยไหมแบบไม่ละลายโอ้นี่ต้องร้อยตั้งแต่ยี่สิบไปจนถึงเป็นร้อยเส้นก็มี
เป็นร้อยเส้นก็เคยได้ยิน
เป็นเส้นเล็กๆอยู่ตามผิวบนใบหน้าคือการใช้ไหมพวกนี้เนี่ยเขาเชื่อว่ามันไปกระตุ้นกันเหมือนกับมันไปทำให้ คอลลาเจนที่อยู่ใต้ผิวเพราะเวลาร้อยเราร้อยเข้าไปในชั้นตรงที่มันมีคอลลาเจนกับ hyaluronic acid อยู่
อืม
ไปกระตุ้นให้พวกนี้มันเกิดการสร้างใหม่เกิดการยกเกิดการดึงขึ้นได้ จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในหลักการเนี่ย
ค่ะ
มันต่างกันกับไหมชนิดที่อยู่ถาวรเพราะพวกนั้นเนี่ยคือใช้แรงของไหมเนี่ยดึงขึ้นไปจริงๆเพราะไหมมันเป็นไหมที่ค่อนข้างเหนียวพวกนี้ส่วนใหญ่มันเป็นการกระตุ้น ผิวหนังที่อยู่ด้านใน
ก็คือเข้าไปทำลายผิวหนังที่อยู่ด้านในให้เขาสร้างคอลลาเจนใหม่
ไม่ได้เชิงทำลายแต่เหมือนกับว่ามันเข้าไปเป็นสิ่งแปลกปลอมที่อยู่ด้านใน
กระตุ้น
อ๋อ
คือถ้าเราลองสังเกตสมมติเวลาเราเย็บแผลคุณตุ๊กผ่าตัดคลอดไหมคะหรือว่าคลอดเอง
ค่ะ คลอดธรรมชาติแต่เคยผ่าตัดลำไส้ค่ะ
คืออย่างสมมติ อ่าสมมติเวลาเรามีแผลผ่าตัดอย่างเงี้ยเรา เราเย็บไหมละลายไว้ข้างใน ถ้าเราคลำดูตรงแถวแถวผิวหนังที่เรามีแผลเนี่ย มันจะดูหนาๆกว่าปกติ คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้นคือพอผิวหนังมันสร้าง มีปฏิกิริยากับไหมที่อยู่ด้านใน มันก็จะเหมือนกับอาจจะหนาขึ้นตึงขึ้นแล้วก็ยกขึ้นได้
ค่ะอืมเนี่ยตุ๊กมีแผลตรงนี้
แต่คราวนี้เนี่ยอย่างที่บอกคือไหมพวกนี้จริงๆมันคือไหมที่เราใช้กันในวงการแพทย์เพื่อการเย็บแผลอยู่แล้ว
อืม
ไหมพวกนี้ผ่านการรับรองเพื่อการเย็บแผล แต่ไม่เคยได้รับการรับรองในแง่ของการเอามาใช้เพื่อการยกกระชับ
เอ้า
เอ้า
คือไม่ได้รับการรับรอง
เพื่อการยกกระชับ
เลยสักยี่ห้อ
ไม่มีค่ะ
อ๋อแล้วเวลาเราไปคลินิกบอกว่าอุ๊ยร้อยไหมอันตรายเป้าแบบเดี๋ยวนี้เขานิยมแบบมันมีอย.
แต่อย่างนี้ค่ะ
เวลาพูดว่ามีอย.ไม่ได้แปลว่ามีอย.สำหรับยกกระชับ
สำหรับการยกกระชับ คืออย่างนี้การที่อย.จะรับรองอะไรก็อย่างที่บอกคือที่เราบอกในในในช่วงแรกคือ หนึ่งคุณคุณต้องมีหลักฐานงานวิจัยรับรอง ว่าตกลงเนี่ยมันยกได้จริง กับอันที่สองคือมันไม่ได้เกิดผลข้างเคียง ที่จะที่จะทำให้มันเกิดอันตรายมากเมื่อเทียบกันกับประโยชน์ที่มันได้รับ
เมื่อกี้อาจารย์บอกว่ากลไกของไหมแบบเดิมสมัยก่อนที่เขาดึงหน้าคือตุ๊กก็เห็นชัดเลยก็คือร้อยเข้าไปแล้วยูเทิร์นเนี้ยมันยก
ค่ะ โอ้แล้วก็ยกเธอแล้วก็ยกขึ้นมาใช่
แต่อันนี้อาจารย์บอกโอเคเข้าไปเป็นตาราง
เหมือนกับเข้าไปสานสารอยู่ใต้ผิว
สารสารนั่นแหละค่ะผลมันเกิดจากการที่เขาไปเกาะเกี่ยวแล้วยกขึ้นหรือว่าผลจากตัวเส้นความแข็งของเส้นด้วย
เพราะฉะนั้นถ้าเราเห็นเนี่ยจริงๆอันนี้ไม่ใช่ไหมละลายแต่ลักษณะเส้นของไหมที่เข้าไปร้อยมันก็จะประมาณอย่างนี้แต่เป็นเส้นสั้นๆนะ
อ่ะยกตัวอย่างได้เขาจับเลยนะคะไหนๆก็แกะแล้ว
ก็จะเป็นนิ่มๆเป็นเส้นสั้นๆประมาณนี้ก็คือจะมันจะไม่ใช่แต่มันจะไม่ใช่ไหมประเภทนี้นะคะแต่คราวนี้เนี่ยเวลาที่ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะไม่มีหัวไม่มีหางเนี่ยเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย
ใหญ่ขนาดนี้เลย อืม ค่ะ
มันก็เหมือนกับเอาเส้นอันนี้มาวางตารางอยู่บนหน้าเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าจริงๆมันไม่ได้มีการโดยหลักการของตัวมันเองไม่ได้เกี่ยวหรือยกอะไรขึ้นไปได้
แล้วทำไมมันถึงยกได้อะคะ
พวกนี้เนี่ยเวลาที่เรามีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอยู่ในร่างกายร่างกายเรามันก็สร้างเหมือนกับปฏิกิริยาที่ต่อต้านสิ่งแปลกปลอมนั้นเพราะฉะนั้นมันมีการบวมมีการมีการบวมขึ้นได้ชั่วคราว
อ๋อ และการบวมนั่นแหละเลยเหมือนยก
ถูกมันก็เลยเหมือนยกเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นร้อยไหมนี่คือชั่วคราว
เป็นชั่วคราวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไหมพวกนี้มันละลายภายในระยะเวลาประมาณหกเดือนอยู่แล้วการร้อยไหมเนี่ยหนึ่งไหมนี่มันไม่ได้ผ่านอย.เพื่อการเอามายกกระชับ แล้วก็การมีไหมเนี่ยยังไม่ได้บอกว่าผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นมันจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างยกตัวอย่างเช่นลองคิดดูเรามีเส้นเส้นอะไรสารอยู่ในหน้าอยู่เป็นร้อยร้อยกว่าเส้นอย่างเงี้ยร่างกายเกิดพังผืดขึ้นมาหรือเปล่าคอลลาเจนตกลงที่มันสร้างใหม่ขึ้นมานั้นน่ะมันเป็นคอลลาเจนธรรมชาติของร่างกายเราหรือมันเป็นคอลลาเจนที่มันเป็นเนื้อเยื่อแบบเดียวกันกับที่เกิดในแผลเพราะพวกนี้มันก็อาจจะเกิดจากปฏิกิริยาของร่างกายได้
แล้วถ้าเป็นคอลลาเจนที่เกิดจากการมีบาดแผลไม่ใช่คอลลาเจนที่ควรมีเหรอคะ
มันก็จะเป็นเหมือนกับกึ่งๆเหมือนคอลลาเจนที่เจอในแผลเป็นที่มันหนาๆกว่าปกติ
อ๋ออาจจะกลายเป็นว่าการสร้างสกา
เหมือนกับ ถูกเพราะฉะนั้นคือมันอาจจะเหมือนกับมันเป็นสกาอยู่ใต้ผิวซึ่งอันเนี้ย
เอาตายตายตาย
ยังไม่มีงานวิจัยใดๆที่รับรองหรือไม่ได้มีการตัดชิ้นเนื้อเพื่อมาพิสูจน์ว่าการร้อยไหมละลายเนี่ยทำให้เกิดการสร้างคอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนปกติในผิว อันเนี้ยพี่คิดว่าเป็นอันที่ทำให้มันยังไม่ได้รับการรับรองเพื่อการยกกระชับจริงๆสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยเนี่ยเพิ่งออกแถลงการร่วมคือแถลงให้กับพวกผู้สื่อข่าวทราบเรื่องอันนี้ด้วยซ้ำไปค่ะเร็วๆนี้สามารถที่จะค้นหาข้อมูลศึกษาเพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของสมาคมแพทย์ผิวหนัง